มีใครเคยกินเมนูนี้บ้างไหมครับ ผัดพริกแกงถั่วพูใส่กุ้งสดครับ เมนูนี้ทำง่ายส่วนผสมน้อยหน้าตาน่าทานแบบนี้คลุกกับข้าวเด็ดมากเดี๋ยวเริ่มทำเลยครับ อันดับแรกนะครับแอดมินจะนำถั่วพูมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทานได้ง่ายหน้าตาแบบนี้ จากนั้นก็จะนำไปลวกในน้ำเดือดนะครับ ก่อนลวกใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็คงสารอาหารต่างๆในถั่วพูไว้นะครับ จากนั้นนำลงไปลวกแค่พอสุกครับ นี่นะครับจะได้กรอบๆน็อกในน้ำเย็นจัดๆเลยนะครับ สีสันจะได้สดๆแล้วก็กรอบอร่อยกำลังดีครับ หน้าตาแบบนี้ครับ ตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ สี่สิบ กรัมนะครับ ผัดในน้ำมันนะครับ รอจนเหลืองหอมก่อนไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ อ่าพอเหลืองหอมเรียบร้อยแล้วก็เร่งไฟแรงได้เลยครับ ใส่กุ้งขาวลงไปผัดครับ กุ้งขาวอย่าลืมแกะเปลือกผ่าหลังล้างทำความสะอาดเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยนะครับ ผัดจนกุ้งเริ่มสุกก่อนครับ จากนั้นก็เหยาะน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยนะครับ เราจะเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ ผงปรุงรสครับผม น้ำตาลทรายครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวครับ น้ำปลาครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ใบมะกรูดฉีกครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบครับ ผัดต่อด้วยไฟแรงๆนะครับ เอาแค่กุ้งพอสุกก็พอครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถั่วพูที่เราลวกเอาไว้ลงไปคลุกเคล้าในพริกแกงอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ให้เข้ากันดีก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดให้เข้ากันตักใส่จานราดข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ อยากให้เพื่อนได้ลองทำกินกันดูครับ เมนูผัดถั่วพูกุ้งสด ใครยังไม่เคยทำนะครับ ลองทำกินกันดูครับ หน้าตาแบบนี้เลยแอดมินไปแล้วครับ สวัสดีครับ